ในปัจจุบันการขับเคลื่อนประเทศด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงในทุกอุตสาหกรรม รวมถึงเกษตรกรรมค่ะ กระแสโลกตอนนี้ได้เปลี่ยนเข้าสู่ยุค knowledge base และเข้าสู่ยุค Digital Economy ที่มีการคิดค้นวิจัยและพัฒนา โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน ซึ่งอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนค่ะ เป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทต่อการทำเกษตรกรรมค่ะ
อากาศยานไร้คนขับช่วยเหลือในภาคเกษตรกรรมเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนค่าแรงงานนะแล้วทำให้การปฏิบัติการนั้นเนี่ยทำได้นอกเวลาที่มีดวงอาทิตย์ เพราะว่าโดรนนั้นบินด้วย จี พี เอส หรือดาวเทียม นะซึ่งนั่นหมายความว่ากลางคืนก็สามารถฉีดพ่นได้ แล้วก็ทำให้การทำงานในสวนในฟาร์มเนี่ยระหว่างฉีดพ่นเนี่ยก็สามารถฉีดพ่นกลางคืนกลางวันก็ทำงานต่างๆได้ อันนี้ก็มาดูนิดหนึ่งว่าการทำงานของมันก็เร็วกว่ามนุษย์นะก็อาจจะช่วยเหลือเกษตรกรได้ในต้นทุนระยะเวลาในการฉีดพ่นก็ทำให้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วย แล้วก็ไม่เป็นพิษภัยต่อคนข้างเคียง เพราะเราฉีดตอนกลางคืนนะแล้วก็ทำงานเร็วรวดเร็วนะเพราะว่าโดรนที่ทดสอบในวันนี้ใช้เวลาหนึ่งไร่สองนาทีเอง
แรงงานน่ะหายากมาก คือคนงานเนี่ยมาก็เกี่ยงเรื่องฉีดยาอะไรไม่ยอมฉีด เพราะว่า เพราะว่าเขาบอกเป็นยาอันตราย แล้วก็คนงานที่ท้องที่เนี่ยคือไม่มีเลย เราก็ต้องไปจ้าง จ้างคนมาฉีด หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยคิด สองพัน บาท ในแต่ละครั้งเนี่ยเราฉีดยาเนี่ยเราเสียเป็น เป็นหมื่นๆ เดือนหนึ่งเราฉีด สาม ครั้งเนี่ยก็ สามสี่ หมื่น เราก็เลยไม่ไหวอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเออถ้าโดรนตอบโจทย์เนี่ยเราต้องใช้โดรนแน่นอน โดรนเนี่ยถ้าสมมติว่าฉีดเนี่ยตีซะว่าเขาบอกว่าไร่หนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบบาทเนี่ย ก็ ก็โอ้โหถูกเป็นสองเท่าสามเท่าอะค่ะ
โดรนถูกนำมาใช้ในภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สามารถลดต้นทุนการผลิต ประหยัดเวลาและแรงงานคนค่ะ โดยสามารถใช้ในการพ่นยาฆ่าแมลงและใส่ปุ๋ยให้กับพืชผลเกษตร นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมคุณภาพผลผลิตได้อย่างแม่นยำอีกด้วย จึงนับได้ว่าโดรนเพื่อการเกษตร เป็นทางเลือกที่น่าสนใจของการทำเกษตรสมัยใหม่ ที่เกษตรกรผู้ประกอบการควรนำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นเกษตรกรมืออาชีพ หรือที่เรียกกันว่า Smart Farmer ค่ะ
ในอดีตนั้นเนี่ย นักวิชาการหรือผู้ปฏิบัติการในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับนั้นนะพยายามที่จะเอาหัวฉีดพ่นอยู่ใต้ปีกของโดรน ซึ่งทำให้เกิดการ ปั่นหรือป่วนของกระแสของละอองยานะซึ่งอาจจะไม่ไม่ตรงตามเป้าหมายจุดที่หนึ่งหรืออากาศแห้งไปก่อนที่ถึงเป้าหมายคือใบพืชนะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดอยู่ในอดีตอันที่สองก็คือว่าลักษณะของการใช้ฉีดพ่นด้วยโดรนนั้นนะโดรนนั้นบินด้วยความเร็ว นะที่เป็นห้าเมตรต่อวินาทีซึ่งเร็วกว่ามนุษย์เพราะฉะนั้นการอัตราใช้นั้นนะนะจะต้องคำนวณปริมาณยาให้เหมาะสมกับการกระจายตัวจากพื้นที่ ที่แล้วมานั้นเนี่ยการคำนวณเรื่องนี้มีข้อบกพร่อง ทำให้เกิดข้อสงสัยนะในการใช้อากาศยานไร้คนขับฉีดพ่นสารเคมีไม่ว่าปุ๋ยก็ตามกับการเพาะปลูกนะในในวันนี้ที่ตอนเช้าเราก็เริ่มเริ่มมาทำการทดสอบกันโดยออกแบบหัวละอองฉีดพ่นสองแบบแบบที่หนึ่งคือแบบที่เป็นละอองฝอยละเอียดที่อยู่ใต้ใบพัดเพื่อจะส่งกดให้ละอองยานั้นลงสู่ต้นไม้หรือใบพืชที่เราต้องการฉีดพ่นอันที่สองเราใช้ หัวฉีดพ่นที่อยู่นอก ใบพัดของโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับอันนั้นก็เป็นการทำให้ละอองยานั้นออกมาปกติหรือตามสภาพเป็นจริงที่มีอยู่บ้างขณะเดียวกันเราก็เติมสารที่เสริมประสิทธิภาพเข้าไปเช่นสารที่มีน้ำหนักโมเลกุลสูงเช่น humic acid หรือไคโตซานเข้าไปเพื่อลด การเป็นพิษของมันในการที่จะละอองยาที่เข้มข้นไปตกบนใบพืชก็ทำให้พืชนั้นทนทานได้อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เราเข้ามาพัฒนาในวันนี้นะฮะ
อีกแบบหนึ่งที่เราทดสอบล่าสุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในโลกได้เลยนะครับ ได้ทำกับของทางด้านดรสุนทร เราจะใช้หางเนี่ยต่อออกมานอกตัวโดรนทำให้ แรงของลมเนี่ยไม่มีการกระทำต่อละอองที่ออกมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ดีก็คืออะไร จะไม่การไม่มีการเกิด loss ขึ้นมาเลย ถ้าไม่เกิด loss ตัวของมันเองเนี่ยของพืชเนี่ยก็จะได้ปริมาณยาเนี่ย ที่ลงถึงตัวใบได้พอดี
เทคโนโลยีอันชาญฉลาดของโดรนอัจฉริยะ จึงเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญจากฝีมือคนไทย โดยได้รับความร่วมมือจากนักวิจัยศูนย์สมาร์ทฟาร์ม มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพ ตลอดจนติดตามดูแล และพัฒนาโดรนอัจฉริยะ ที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการในการพ่นสารได้อย่างแม่นยำค่ะซึ่งเป็นการยกระดับนวัตกรรมของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจภาคเกษตรของประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนมากขึ้นเลยล่ะค่ะ